1 นาทีกับกปถ.
การจอดรถในแต่ละครั้งจะมีผลต่อยางล้อรถยนต์ หากจอดเป็นเวลานานด้วยแล้วต้องใส่ใจเลือกที่จอดที่มีพื้นเรียบ เพื่อไม่ให้ยางรถชำรุด เนื่องจากการเลือกที่จอดรถที่ไม่เหมาะสม เช่น การจอดบนร่องระบายน้ำ ลูกระนาด หรือขอบถนน จะทำให้ยางเสียรูปทรงได้ง่าย ถ้าจอดรถตรงร่องของท่อระบายน้ำ แก้มยางจะแบน เพราะหน้าสัมผัสยางไม่สมดุลกับพื้นถนน และยังมีโอกาสที่เหล็ก ตะปู หรือลวดที่ไหลมากับน้ำนั้น จะทำให้ยางทะลุหลังจากที่รถบดทับได้ ดังนั้นการเลือกที่จอดรถทุกครั้ง ควรจะพิจารณาความเหมาะสมของพื้นถนน แม้ว่าจะจอดรถบนพื้นเรียบ แต่ถ้าจอดเป็นระยะเวลานาน ก็ต้องให้ล้อรถยนต์เปลี่ยนตำแหน่งหน้าสัมผัสยางกับถนนบ้าง เพื่อไม่ให้เกิดปัญหาขึ้นกับยางภายหลัง เพราะแม้จะเป็นยางใหม่ ถ้ามีการรับประกันก็ต้องใช้เวลาในการตรวจสอบหลายวัน และยังมีข้อจำกัดของการรับประกันอีกด้วยนะคะ
ด้วยความปรารถนาดีจากกรมประชาสัมพันธ์ และกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน กรมการขนส่งทางบก กระทรวงคมนาคม